ก็ ก็ตอนแรกคือไม่ยอมรับก่อน ตอนแรกคือ ไม่ฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ที่เป็นนี้ ฉันรับไม่ได้เลย ฉันไม่สามารถรับได้เป็นนี้ ไม่ได้ ฉันไม่รับ ไม่รับ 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 แต่ความจริงคือ มันเป็น เป็นแล้ว เป็นอย่างเงี้ย ตอนแรกคือ ตอนแรกผมนะ พอ พอเป็นเนี่ย คือใน ใน ในหัวในใจเนี่ย มันคิดเลย หาก่อน หาใครรู้ไหม หา หาคนผิด หาคนผิดที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้ หาคนผิด อ่า หาคนผิด พอเรา พอเราป่วยเนี่ย เราเริ่มหาคนแรกเลย หาคนผิดก่อนคิดอ่ะ เดี๋ยวนี้ฉันดูแลเยอะนี่ เพราะเธอนี้ไม่ดูแล เพราะนี้นี่ไม่แดก แต่ว่า ย้อนหมด หาคนผิดเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราว่า เราต้องหาคนผิดก่อน ซึ่งตรงนี้ ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยคือที่มาเราคิดได้เนี่ยคือ เฮ้ย ที่หาคนผิดเนี่ย คือเราพูดถึงอดีตนี่ อดีตคือสิ่งที่ ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับ ผมก็นึกถึงพระคำไบเบิลนะ พระคำไบเบิลก็ ผมเข้ามาในหัว ที่พำผมพูดก็ พระคำไบเบิลมีคำหนึ่งบอกว่า ให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า สิ่งนั่นเนี่ยจะมีสิ่งใหม่ทั้งนั้นครับ ผมใช้การนี้พยายามสามารถฟื้นใจได้ปึ๊บโอเค ก็โอเค แล้วก็เลิกโทษคนเลิกว่าเป็นเพราะเธอเป็นเพราะอย่างนี้ทำให้ฉันต้องทำงานหนักอย่างนี้เลิกโทษเลิกโทษเลิกโทษ ค่อยๆใช้เวลาใช้เวลา บางทีฟังอยู่นวลแล้วก็ใช้เวลาใช้เวลาเลิกโทษเลิกโทษก็ เราแล้วว่า อยู่กับปัจจุบัน